เรากำลังเจอแจ็คพอตค่ะ อยากให้ทุกท่านเห็นว่าเราเจอห้าขวดอยู่มุมนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็ออกไปเก็บขวดเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นวารุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจเราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไปเดินเก็บขวดเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะไม่มีฝนแต่ลมแรงค่ะวรุตาก็เลยสงสัยที่ ปิดหูแล้วก็คลุมหัวด้วยค่ะ หนาวจริงๆเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย นกพิราบบินไปบินมาเยอะแยะเลยค่ะ บนท้องฟ้า นู่นค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีฝนแต่วรุตาก็เอาร่มมาด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเอาร่มติดมาด้วยค่ะ และร่มนี้ก็เป็นร่มที่วรุตาเจอคนที่เขาทิ้งเอาไว้ก็เลยนำกลับมาใช้ค่ะ เงียบสุดๆเลยค่ะวันนี้เงียบมาก แฟนเริ่มมองหาเงินอีกแล้วค่ะ เมื่อวันก่อนเขาเจอห้าเซนวันนี้จ้องมองใหญ่เลยเผื่อเจออีก ชายหนุ่มตาเขาดีมากๆเลยค่ะ วรุตาเจอสามบาทแรกค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ค่ะ มีเมฆแต่ท้องฟ้าก็ยังเป็นสีฟ้า ก้อนเมฆบางส่วน ก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีขาวตรงกลางก็จะเป็นสีฟ้า วง นี้ก็จะมีทั้งสองอย่างฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ไปกันค่ะ เราเดินกันไปที่ริมแม่น้ำรัวกันนะคะวันนี้ เรากำลังเจอแจ็คพอตค่ะ อยากให้ทุกท่านเห็นว่าเราเจอห้าขวดอยู่มุมนี้นี่คือแจ็คพอตค่ะ แป๊บเดียวเราก็เจอรัวๆแล้วค่ะ ไปกันเลยวันนี้โหยสุดยอดมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไฟเขียว รีบเดินก่อนที่เขาจะแดงค่ะ โหดูท้องฟ้าด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูปริมาณน้ำกันค่ะ ฝนตกหลายวันโอ้โหทุกคน อุ้ย น้ำ น้ำค่ะน้ำ น้ำเยอะมาก โอ้โห นี่ค่ะ ดูความแรงของน้ำ โอ้โห แฟนบอกว่าตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นขยะที่อยู่บนบนบนไอ้ทุ่นลอยน้ำได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เอา เอาเศษหญ้าเศษอะไรมาแสดงว่าน้ำลดลงแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห แต่ยังน้อยกว่าปีก่อนนะคะ ที่ท่วมไปหมดเลยค่ะ ท่วมไปจนถึงทางเดินของทางเดินของริมแม่น้ำรัวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันต่อเลยค่ะ โอ้ลมพัดแรงมากๆวรุตาต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่วรุตาพูด เพราะว่าลมเขาแรงจริงๆเลยค่ะ โอ้โห วรุตาแวะมาดูฝั่งนี้ให้ แฟนบอกว่าทางเดินฝั่งนู้นนะคะ โดนน้ำท่วมหมดแล้วค่ะ ดูสนามหญ้านะคะ เมื่อก่อนจะเป็นสนามหญ้าตอนนี้ก็มีน้ำมาเยอะเลยค่ะ ไม่รู้ใครทำผ้าพันคอหล่นเอาไว้ค่ะ แฟนบอกว่าเราเดินลงไปดูข้างล่างกันว่างั้น ไปกันค่ะ วันนี้เดินกันไปยาวๆแต่งตัวให้อุ่นๆ แล้วก็เดินกันไปด้วยกันนะคะ บริเวณนี้เมื่อก่อนไม่เป็นน้ำตอนนี้มีน้ำขังเต็มหมดแล้วค่ะ เขาเขียนป้ายไว้นะคะว่านี่คือโฮกวาสาหมายถึงว่าน้ำขึ้นสูงให้ระมัดระวัง วรุตาเจอเห็ดเต็มเลยค่ะ นี่เห็ด โอ้ยน้ำท่วมมาถึงมุมนี้เลยค่ะ โอ้ยดูกระแสน้ำแรงมากๆเลยค่ะ ใต้สะพาน ปกติมุมนี้นะคะวรุตาก็จะเดิน เก็บขวดเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ท่วมหมดแล้วค่ะ ดูกระแสน้ำนะคะ แรงมากๆแล้วก็ลม และก็ยิ่งจะทำให้กระแสน้ำของเรายิ่งไหลแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ น้องรีมบอกว่าบ้านเรา อากาศกำลังร้อนแต่ที่นี่ทั้งหนาวทั้งพร้อมกับอากาศพร้อมกับบรรยากาศเลยค่ะ นี่คือ ปลวกค่ะที่เขาขึ้นตามต้นไม้ต้นนี้คือต้นเกาลักนะคะ แล้วก็ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของสรรพสิ่งในโลกนี้ค่ะ เราเดินกันต่อกันเลยค่ะ ย้อนดูแสงแดดนิดนึงนะคะนานๆได้เจอทีเห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะ กำลังจะโดนก้อนเมฆบดบังอีกแล้วค่ะ มาชมได้เพียงชั่วครู่ชั่วคราวแสงก็เริ่มหายเข้าไปในก้อนเมฆแล้วค่ะ แดดมาค่ะ โอ้โหชัดแจ่มแจ๋วชัดแจ่มแจ๋ว โอ้ย สุดยอดดูน้ำดูน้ำความแรงของน้ำค่ะ น่ากลัวมากๆเลยค่ะ โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ คนที่อยู่เมืองนอกเปรียบเสมือนได้ถูกลอตเตอรี่เลยนะคะ นี่คือร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำค่ะ โอ้โหลมลมแรงสุดๆเลยค่ะ วรุตาเห็นขวดน้ำหนึ่งขวดค่ะอันนี้ยี่สิบห้าเซนขอเก็บก่อนนะคะ เก้าบาทค่ะอันนี้เด่นชัดสง่าสวยงามสุดๆเลยค่ะ วันนี้ผู้คนเขาก็มาเดินออกกำลังกายพร้อมกับมาเดินดูน้ำกันวรุตาเจอสามบาทค่ะ บรรยากาศช่างสวยงามมากๆเลยค่ะวันนี้ ไปค่ะ เราเดินกันต่อ ขอเชิญทุกๆท่านวันนี้มาเดินกับวรุตาที่ริมแม่น้ำรัวด้วยกันนะคะ จะเห็นขวดหลายใบมากเลยค่ะ ที่เขาลอยมากับตามกระแสน้ำนะคะ แต่วรุตาก็ไม่ลงไปนะคะ เนื่องด้วยว่าอันตรายมากๆ กระแสน้ำไหลแรงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำลดลงไปอีกสักหน่อย เดี๋ยวรุตาจะมาตามเก็บค่ะ รอก่อนนะตัวเองห่านก็ขึ้นมาหาวรุตาก็คิดว่าน่าจะมีอาหารให้เขากินค่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ลมแรงสุดๆเลยค่ะ โหวันนี้บรรยากาศแสนดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเดินร่วมกับวารุตาด้วยกันค่ะ ลมพัดแรงเย็นสบาย น้องรีมบอกว่าประเทศไทยตอนนี้ร้อนมากๆ อยากให้มาทางนี้ค่ะ วารุตาเจอเก้าบาทมุมนี้โชคดีเลยค่ะ เก็บเลย เจอได้เรื่อยๆแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะ พร้อมกับบรรยากาศอันแสนสดชื่นวันนี้ดีจริงๆเลยค่ะ เป็ดนะคะเขาขึ้นมาอยู่ตากแดดอยู่มุมนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ หนีน้ำหนีน้ำพักมากินอาหารดื่มไอ้กินหญ้ากินอะไรกันเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดของเราไปที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มที่เดิมของเราค่ะ นี่ค่ะ สถานที่เดิมๆของเรานะคะ ปั๊มน้ำมันที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปด้วยกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะ หนึ่งยูโรหกสิบเซนต์ค่ะ วรุตาได้ หนึ่งยูโรหกสิบ ก็ตีง่ายๆนะคะว่าประมาณ ห้าสิบบาท ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้ได้เจอรัวๆแถมได้เงินแล้วค่ะ ห้าสิบบาทไปร่วมสมทบกองทุนเดินกันต่อเลยค่ะ ทุกๆท่านจำสนามหญ้าที่แกะก็มา กินหญ้ามุมนี้ได้ไหมคะ ตอนนี้สภาพ ไม่เห็นสนามหญ้าแล้วนะคะ เห็นแต่น้ำค่ะ น้ำท่วมมาถึงข้างบนแล้วค่ะ พร้อมกับห่านที่กำลังมองหาหญ้าใต้ ใต้น้ำนะคะ เขาก็สามารถที่จะ อ่าแทะหาหญ้ากินได้ แล้วก็ทั่วบริเวณนะคะ ห่านเขาก็ จะ โอ้ยลมพัดแรงมากเลยค่ะ ห่านเขาก็จะเข้ามาถึงได้มุมนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ลมจะมีความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ลมที่มาก็จะสัมผัสได้ไวแล้วก็แรงมากๆเลยค่ะ เต็มไปด้วยน้ำ ทั่วไปหมดเลยค่ะ นี่คือบริเวณที่ฝั่งด้านทางด้านโน้นเราจะเห็นเป็นดินตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ท่วมหมดแล้วค่ะ แล้วก็กระแสน้ำไหลแรงมากๆเลยค่ะ
Durchlaufen.
เหรอ วันนี้คนมาเดินแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะทีเดียวเลยค่ะ พร้อมกับมาดูปริมาณน้ำที่ไหลเชี่ยวอย่างรุนแรงด้วยนะคะ กระแสน้ำมุมนี้ ท่วมถึงเนินตรงนู้นแล้วค่ะ ดูกระแสน้ำนะคะ ไหลอย่างแรงมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ปกติจะเป็นสนามหญ้าล้วนๆเลยค่ะ
Noch von meiner Anzeige. Hier.
จุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ เขาจะวัด ความเร็วของน้ำนะคะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ปกติแล้วนะคะ ความเร็วที่ถ้าเกิดน้ำไม่ท่วมนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ห้าสิบ หกสิบ แต่วันนี้ ห้าร้อย ยี่สิบสี่ วารุตาเจอเห็ดค่ะ และไม่รู้ว่าเห็ดชนิดนี้ ชื่ออะไรใครที่มีความรู้เรื่องเห็ดบอกวารุตาด้วยนะคะ แล้วก็นี่ไม่รู้ใครไปจิ้มเขาร่วงหนึ่งดอกค่ะ นี่คือ เห็ดสีม่วง แล้วก็นี่ค่ะด้านล่างเขาเป็นแบบนี้ เยอะมากเลยค่ะ นี่เป็นกลุ่มเป็นก้อนตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่า ใครมีความรู้เรื่องเห็ดช่วยบอกวารุตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดอกเล็กๆเขากำลังขึ้นเต็ม ทองเต็มเต็มบริเวณตรงนี้เลยค่ะ วารุตาเจอเก้าบาทด้านล่างค่ะ เดี๋ยวลงไปเก็บกันเลยนะคะ ได้อีกเก้าบาท เบาราคาดี เห็นแบบนี้ทำไมไม่เอา เจออีกเก้าบาทค่ะ ชื่นใจจ้า บรรยากาศแบบนี้นะคะ หญ้าแห้งๆ ใบไม้แห้งๆ เราก็จะได้เห็นขวดได้ง่ายค่ะ ท่ามกลาง ต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ เมื่อกี้วรุตาก็เจอขวดอีกสามบาทค่ะ เพราะว่าเวลาคนเดินดื่มแบบนี้นะคะ เมื่อก็ดื่มเสร็จก็จะเฟี้ยงเข้าพงแบบนี้ค่ะ วันก่อนที่เคยเดินลงไปเก็บขวดอยู่มุมนี้ตอนนี้ก็ท่วมเต็มหมดแล้วค่ะ ร้านอาหารวันนี้ข้างนอกก็นั่งกันไม่ได้นะคะ ลมพัดแรงทั้งหนาวทั้งเย็น ลมพัดแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะ เตือนทุกๆท่านที่กำลังจะเดินเข้าป่าก็อย่าเข้าไปนะคะ เพราะว่าลมพัดบางทีกิ่งไม้หรือต้นไม้อาจจะล้มมาก็ได้นะคะ แฟนบอกว่าสองขวดอยู่ด้านในสามขวดด้วยค่ะ แต่เราไม่สามารถผ่านดงแบล็คเบอรี่ไปได้ค่ะ สุดท้ายวรุตาก็หาทางเข้ามาได้อยู่ดีค่ะ นี่ค่ะมุมนี้สามบาทค่ะ การเดินเก็บขวดในช่วง อ่า ตามสองข้างทางในป่าแบบนี้นะคะ เราก็ต้องฝ่าฟันกับธรรมชาติค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ธรรมชาติรุกรานเรานะคะ เราไปรุกรานธรรมชาติค่ะ ฉะนั้นก็ต้องเอาของที่ไม่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเอาคืนกลับไปสู่ที่ของเขาค่ะ เก้าบาทนะคะ วันนี้เราได้เรื่อยๆเลยค่ะ เราเดินมองหาตามสองข้างทางแบบนี้ เราก็เจอขวดได้เรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ของวรุตาก็เต็มถุงของแฟนก็มีอยู่หลายขวดด้วยกันค่ะ สามบาทค่ะ แฟนได้ได้เบอร์หนึ่งเหมือนกันค่ะ วรุตาขอเป็นเก้าบาทนี้ค่ะ ขอเป็นเก้าบาทนะคะ ขอเป็นเก้าบาท วรุตาได้เก้าบาทค่ะ นี่ค่ะ ชื่นใจจังเลยวันนี้ มีกระทะด้วยนะคะ นี่เสียดายจังเลยค่ะ มีแต่ของดีๆเอามาทิ้งกันทั้งนั้นเลยค่ะ สองขวดค่ะ ของแฟนก็เต็มค่ะ ของวรุตาก็เต็มค่ะ เมื่อกี้เราเจอขวดที่ ตามอยู่ในป่านะคะ บรรยากาศแบบนี้เขาจะเปื้อนสกปรก เราก็เลยแวะทำความสะอาดนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินกลับเพื่อที่จะเอาขวดไปส่งรอบที่สองค่ะ ได้อีกเก้าบาทค่ะ เห็นไหมคะเขาเขียนว่า ไอ วี ฟัน ยี่สิบห้าเซนค่ะ ปีนขึ้นไปเอามาจากกลางบนเมื่อกี้ค่ะ ลุยทุกสถานการณ์ถ้าทำได้แล้วก็เป็นไปได้ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราได้ช่วย รักษาธรรมชาติให้สะอาด ก็ได้เยอะทีเดียวแถมได้เงินไปช่วยสมทบกองทุนเราสู้ด้วยค่ะ ว่าโน่นเธออีกยี่สิบห้าเซนปีนอีกแล้วค่ะ วารุตา เป็นผู้หญิง ตัวน้อยๆ นี่ค่ะเก้าบาทสุดยอด แฟนวรุตาเขาจะปีน ของแบบนี้ไม่ได้นะคะ เนื่องด้วยว่าเมื่อตอนอายุเขาสิบแปด ปีค่ะ เขาได้เจออุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ โดนชนปลิวว่อนขาหักเลยค่ะ จน เขาเรียกว่า หมอเขาแทบจะไม่รักษานะคะ สุดท้ายก็ใส่น็อตใส่อะไรจนตอนนี้ก็สามารถเดินได้ แต่เขาจะเขาเรียกว่า จะแคล้วคล่องหรือว่าจะ เขาเรียกว่าจะปีนป่ายหรืออะไรพวกนี้เขาจะ ทำไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าข้อเข่าของเขาไม่ดีค่ะ ก็เลยเห็นว่าทุกทีก็จะเป็นวารุตาที่ไป ปีนขึ้นไปหรือไปทำอะไรที่มันแคล้วคล่องว่องไวค่ะ นี่ค่ะ อีกสามบาทค่ะ เมื่อก่อนวารุตาก็เคยเดินเล่นแบบนี้นะคะ ช่วงที่มาเยอรมันใหม่ๆ เดินเล่นแบบนี้เดินชมบรรยากาศแบบนี้ หลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่าเราเดินเล่นอย่างเดียว เรา หาความสุขจากธรรมชาติ อย่างเดียว เราช่วยเขาหน่อยได้ไหม ก็เลยมาถึง ขั้นที่เราเก็บขวดออกจากป่าและก็ออกจากสถานที่ทุกๆที่ที่ เราเดินไปค่ะ เราจะเก็บทุกที่กลับคืนไปสู่ที่เขาสมควรจะอยู่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์มากขึ้นค่ะ มีประโยชน์มากกว่าที่เราจะเดินอย่างเดียวแล้วก็ดึงดูดสิ่งต่างๆจากธรรมชาติแต่เราไม่ได้ช่วยเหลือธรรมชาติเลยนั่นคือเป็นการคิดกลับกันนะคะจากอดีตแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันในวันนี้ค่ะแฟนเห็นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกสามบาทค่ะ มีใครบางคนเห็นวรุตามาเดินเก็บขวดเขาบอกว่า น่าอนาถชีวิตเนาะคิดว่าจะไปได้ดีแต่สุดท้ายไปเดินเก็บขวดในเมืองนอก วรุตาก็เขียนตอบกลับไปว่าวรุตารู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้ทำแบบนี้เพราะว่าเราเกิดมาทั้งทีชีวิตเราได้ช่วยเหลือธรรมชาติบ้างรู้สึกชีวิตมีคุณค่ามากๆเลยค่ะ วรุตาไม่ได้มีภาพสวยๆขึ้นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก วรุตาไม่มีอะไรค่ะก็มีแต่สิ่งนี้ที่โพสต์ขึ้นไปเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญที่เราได้ช่วยกันค่ะเพราะว่าเราอยู่บนโลกนี้ เราได้ร่วมด้วยช่วยกันได้ช่วยธรรมชาติธรรมชาติก็ได้ช่วยเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันวรุตาถือว่าเป็นสิ่งดีไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอายแล้วก็ไม่น่าอนาจใจเลยค่ะเกิดมาทั้งทีได้ทำแบบนี้วรุตารู้สึกภูมิใจในชีวิตของตัวเองที่ได้เกิดมาแล้วค่ะ ของแฟนก็เต็มวรุตาก็เต็มถุงค่ะโหยรอบนี้ตื่นเต้นอยากรู้จังเลยค่ะว่าจะได้สักเท่าไหร่อีกสามบาทอยู่ข้างหน้านี้เองค่ะเก็บเลยเก็บเลย มีคนหลายๆคนเขาก็บอกว่าถ้าชีวิตอนาถแบบนี้ไป ขอพึ่งพารัฐบาลดีไหมเขามีสวัสดิการที่ช่วยเหลือผู้คน วรุตาคิดว่ามันน่าจะเป็นหนทางอันสุดท้าย ชีวิตคนเราต้องหัดพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าทุกคนคิดจะไปพึ่งแต่รัฐบาลอย่างเดียว แล้วสุดท้ายประเทศชาติของเราก็ไปไม่รอดเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างประเทศชาติจะอยู่ได้ก็ต้องเริ่มต้นจากตัวของเราเองถ้าตัวเราเข้มแข็งประเทศชาติก็เข้มแข็งด้วยเช่นเดียวกันค่ะการคิดพึ่งพาผู้อื่นแต่อย่างเดียวโดยที่ไม่ยอมต่อสู้ดิ้นรน ให้กับชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดวรุตาคิดว่านั่นคือการยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้แล้วค่ะ ตอนนี้ความเร็วของน้ำก็เพิ่มมากขึ้นนะคะเมื่อตอนวรุตาขาไปห้าร้อยยี่สิบสี่ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อย สามสิบหก นะคะ เขาจะมีนี่ค่ะ ในภาพเขาแสดงไว้ให้นะคะ ว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ลึกไปจากใต้น้ำประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เพื่อจะเช็คความเร็วของสายน้ำนะคะ นี่ค่ะ น้ำที่ริมแม่น้ำรัวนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำดื่ม ปริมาณผู้คนที่ใช้ สี่จุดหก ล้านด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สี่จุดหก ล้านคนใช้แม่น้ำรัวตัวนี้ใช้ดื่มใช้กินใช้ทุกอย่างภายในครัวเรือน ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแม่น้ำก็เลยมีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากๆเลยค่ะ ช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือแล้วธรรมชาติเขาจะขอบคุณเรา เขาจะคงอยู่คู่กับเรา แล้วก็อยู่เป็นมิตรกับเราตลอดไปค่ะ พระอาทิตย์กำลังเริ่มจางหายจากเราไปนะคะ ทิ้งไว้แต่แม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากอยู่ตรงนี้ค่ะ วรุตาเจอสามบาทด้านในค่ะ อีกสามบาทด้านในค่ะ เจอรัวๆแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะ เรากำลังเดิน กลับเอาขวดไปคืนนะคะ ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังเริ่มจางหายไปแล้วค่ะ ความเร็วของน้ำก็เริ่มทวีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปคืนด้วยกันค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ สองยูโรแปดสิบเซนต์ค่ะ ตอนนี้วรุตาได้ สี่ยูโรสี่สิบเซนต์ โอ้โห ร้อยหกสิบบาทค่ะ โห ดีใจมากๆเลยค่ะ โอ้ย ร้อยหกสิบบาทในวันที่แสนดีแบบนี้ฝนไม่ตก ลมพัดแรงนิดนึง น้ำเชี่ยวกราดนิดนึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ไปได้สวยทีเดียวเลยค่ะ สามีออกกำลังกายค่ะ เนื่องด้วยว่าเวลาเขาแบกขวดหนักๆนะคะ ก็จะทำให้คอบ่าไหล่เขาตึงค่ะ เมื่อตึงแล้วก็จะทำให้ปวดเมื่อยค่ะ ฉะนั้นใน ช่วงเวลาที่เราซื้อขวดเยอะๆนะคะ เราต้องรีบนำไปส่งค่ะ เพราะขวดหนักมากๆทีเดียวเลยค่ะ
Abendgewasser.
นี่คือสภาพน้ำที่อยู่ด้านล่างนะคะ ริมแม่น้ำรัวค่ะ วันนี้วรุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เรามาด้วยดีเสมอมาไม่เคยทอดทิ้งเราไปไหน แม้แต่สักวันเดียวเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราทั้งคู่ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาแม่ย่าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย